สามีสุดเผด็จการ บังคับให้เธอลาออกจากงานดูแลแม่ของเขาเต็มเวลา ทุกวันเหมือนกับฝันร้ายที่ไม่มีวันจบ แต่คุณคิดไหม ว่าผู้หญิงคนนี้จะยอมแพ้ เพราะความลับของเธอ จะทำให้ชีวิตเขาพังไม่เป็นท่า คุณต้องดูให้เห็นกับตา ว่าเมื่อความสำเร็จของเธอกลับมาสวนทางกับเขา เรื่องราวนี้จะทำให้คุณลุ้นจนแทบหยุดหายใจ อย่าพลาด กดติดตามและดูจนจบเพื่อเปิดเผยบทสรุปสุดสะใจของเรื่องนี้ สามีของเธอนั่งมองหน้ากันด้วยสายตาที่เย็นชา ในห้องนั่งเล่นที่แสงไฟสลัวราวกับว่ามันกำลังซ่อนความลับบางอย่าง เขาพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น คุณต้องลาออกจากงานดูแลแม่ฉันเต็มเวลา เสียงของเขาดังทะลุหัวใจเธอ หัวใจเธอเต้นแรงเหมือนกับจะหลุดออกมาจากอก กลิ่นของกาแฟที่เย็นลงแล้วและกลิ่นอับชื้นของห้องทำให้เธอเวียนหัว เธอพยายามตอบกลับแต่เสียงติดขัด แต่งานของฉัน เขาไม่รอฟังคำแก้ตัว มือใหญ่กดลงบนโต๊ะเหมือนต้องการสั่งให้โลกหยุดหมุน นี่คือบุญคุณที่คุณต้องทดแทน คำพูดนั้นแทงใจเธอราวกับมีมีดเฉือนเข้ามา เธอเดินออกจากห้องโดยไม่พูดอะไร แต่ความโกรธและความเจ็บปวดเต็มไปหมด ในความเงียบของบ้าน เสียงนาฬิกาและลมหายใจของเธอกลายเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุด เดือนต่อมา ชีวิตของเธอเหมือนตกอยู่ในความมืด แม่สามีต้องการการดูแลทุกนาที งานที่รักต้องทิ้งไป เพื่อนๆและความฝันเหมือนหลุดมือไปพร้อมกับความหวัง แต่ในความเงียบ เธอเริ่มวางแผน ทุกคืนเธอจดบันทึกทุกความคิด ทุกแผนงานถูกวางราวกับเป็นแผนลับ โลกภายนอกไม่เคยรู้ว่าเธอกำลังสะสมพลัง เวลาผ่านไป โอกาสมาถึงโดยไม่ทันตั้งตัว โปรเจกต์เล็กๆที่เธอทำตอนว่าง กลายเป็นแรงขับเคลื่อนที่ยิ่งใหญ่ เพื่อนร่วมงานเก่าติดต่อมา ธุรกิจของเธอเติบโตอย่างรวดเร็ว เงินทองและชื่อเสียงเริ่มสะสม วันหนึ่ง สามีของเธอก้าวเข้ามาในงานเปิดตัวธุรกิจของเธอ ตาของเขากวาดมองราวกับจะมองทะลุ แต่แล้ว รอยยิ้มเย็นชาที่เธอเคยเห็นกลับกลายเป็นความตกใจ ความสำเร็จของเธอชัดเจนเกินกว่าที่เขาจะมองข้าม ทุกสายตาที่อยู่รอบตัวเธอ ยกย่องและชื่นชมเธอ และเขา ยืนตัวแข็งเหมือนคนไร้ทางออก ทุกสิ่งที่เขาคาดหวังกลับกลายเป็นฝันร้ายเขายืนนิ่งอยู่ตรงนั้น ราวกับโลกทั้งใบหยุดหมุนรอบตัวเขา มือของเขาสั่นเล็กน้อย และเสียงหัวใจเขาเหมือนดังเป็นกลองรบในอก เธอยิ้มอย่างมั่นใจ แต่รอยยิ้มนี้ไม่ใช่รอยยิ้มที่เขาเคยเห็น นี่คือรอยยิ้มของผู้หญิงที่ผ่านทุกความเจ็บปวด และลุกขึ้นจากความล้มเหลวอย่างแข็งแกร่ง คุณคิดว่าความสำเร็จของฉันจะมาจากการพึ่งพาใครหรือ เธอถามเสียงนิ่ง แต่เต็มไปด้วยความแข็งแกร่งและความท้าทาย เขาพยายามพูดอะไรสักอย่าง แต่คำพูดติดอยู่ในคอ ทุกคำที่เขาจะพูดดูเหมือนเล็กน้อยเกินไป และไร้ค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่เธอสร้างขึ้น ความเงียบตกอยู่ระหว่างพวกเขา เหมือนมีความตึงเครียดอัดแน่นในอากาศ ทุกสายตาที่อยู่รอบตัวจ้องมอง รอคอยปฏิกิริยาที่จะเกิดขึ้น เธอเดินผ่านเขา ก้าวเท้าทีละก้าวมั่นคง เสียงรองเท้ากระแทกพื้นดังสะท้อนในห้องใหญ่ เหมือนประกาศชัยชนะของเธออย่างไม่ต้องพูด และทันใดนั้น เขารู้สึกว่าทุกสิ่งที่เขาคิดว่าควบคุมได้ ล้วนพังทลายลงต่อหน้าเขา ชีวิตของเขาที่เคยมั่นคง กลับกลายเป็นว่างเปล่า ไม่มีใครเคารพเขาอีก ทุกอย่างที่เคยเป็นอำนาจของเขา กลับกลายเป็นความอับอาย เธอเลี้ยวหลังเพียงเล็กน้อย ปล่อยให้ความสำเร็จและอิสระของเธอเป็นคำตอบ และเดินออกไป ทิ้งเขาอยู่ท่ามกลางเงา ของความพังพินาศและความสะใจของโลกใบใหม่ที่เธอสร้างหลังจากเธอเดินออกไป เสียงประตูปิดเบาๆแต่กลับดังสะท้อนในใจเขาเหมือนฟ้าผ่า เขายืนอยู่ตรงนั้น มือสั่นหน้าแดงเพราะความอับอาย ความคิดทั้งหมดที่เขาวางแผนไว้ พังทลายลงต่อหน้าเขาอย่างไม่เหลือชิ้นดี เธอไม่หันกลับมามอง แต่ทุกสายตาของผู้คนในงาน ยืนยันว่าเธอคือผู้ชนะ และเขากลายเป็นเพียงชายที่เคยครอบงำชีวิตคนอื่น แต่ตอนนี้ไม่เหลืออะไรเลย เขาพยายามหายใจลึก แต่ความล้มเหลวกดทับอกเหมือนก้อนหินหนัก ทุกสิ่งที่เขาเคยคิดว่าควบคุมได้ กลับกลายเป็นความฝันลวง และแล้ว เธอปรากฏตัวอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ในชุดสวยสะดุดตา รอยยิ้มมั่นคงบนใบหน้า และแววตาที่บอกชัดว่า เธอคือผู้กำหนดชะตาตัวเอง โลกนี้ไม่ใช่ของเขาอีกต่อไป สามีของเธอยืนเงียบ ไม่มีคำแก้ตัวไม่มีคำโต้แย้ง เพียงแค่ความว่างเปล่า และความตระหนักว่า ทุกการกระทำเพื่อควบคุมเธอ กลับทำให้เขาพังลงอย่างรุนแรงที่สุด เธอเดินจากเขาไป เสียงก้าวเท้าแต่ละก้าวเหมือนประกาศชัยชนะที่ไม่มีวันลืม ชีวิตใหม่ของเธอเริ่มต้น ด้วยอิสระความสำเร็จ และความภูมิใจที่ไม่มีใครพรากไปได้ และเขาต้องเรียนรู้ความเจ็บปวดของคำว่า ผลกรรมตามทันหลังจากเธอจากไป ห้องเงียบสนิทราวกับเวลาหยุดหมุน เสียงนาฬิกาเหมือนดังตอกย้ำความล้มเหลวของเขา อากาศหนาวเย็นซึมเข้าไปในกระดูกทำให้เขารู้สึกโดดเดี่ยวที่สุดในชีวิต เขานั่งลงบนเก้าอี้ตัวเดิม สายตาจ้องมองพื้น ทุกความทรงจำของการบังคับเธอ กลับกลายเป็นภาพลวงตาที่ทำให้เจ็บปวด ความภูมิใจที่เคยมี กลายเป็นเถ้าถ่านที่ร่วงหล่นในใจ แต่เธอ ยืนอยู่ท่ามกลางแสงไฟส่องหน้า รอยยิ้มเย็นแต่มั่นคง ทุกสายตาที่มองเธอ เต็มไปด้วยความชื่นชมและความประหลาดใจ เธอก้าวเดินเข้าหาผลสำเร็จของตัวเอง ทุกฝีเท้ากระแทกพื้นเหมือนประกาศชัยชนะ ทุกคำพูดของเธอ ล้วนเป็นเครื่องเตือนใจว่าชีวิตของเธอ ไม่เคยขึ้นอยู่กับใครนอกจากตัวเธอเอง เขาเงียบ ความอับอายและความตกใจปะปนกัน ทุกสิ่งที่เขาคิดว่าครอบงำได้ ตอนนี้อยู่ในมือเธอ และเขา เหลือเพียงความว่างเปล่าและความเจ็บปวด หัวใจของเขาเต้นแรง แต่ไม่ใช่ด้วยความตื่นเต้นหรือพลัง แต่ด้วยความตระหนักว่าชีวิตของเขาพังทลาย และทุกการกระทำเพื่อควบคุมผู้อื่น กลับกลายเป็นความล้มเหลวที่หนักหน่วงที่สุด เธอหันหลัง เสียงก้าวเท้าแต่ละก้าวดังชัดในห้อง เหมือนทิ้งอดีตที่หนักอึ้งไว้เบื้องหลัง และทุกสายตาที่เฝ้ามอง ยืนยันชัดเจนว่า นี่คือชัยชนะของเธออย่างสมบูรณ์แบบ โลกของเขาแตกสลาย โลกของเธอ สว่างไสวด้วยอิสระ ความสำเร็จ และความภูมิใจที่ไม่มีใครพรากไปได้ และในวินาทีสุดท้าย เขารู้สึกถึงคำสอนอันแรงกล้า ว่าชีวิตไม่มีใครควบคุมได้ยกเว้นตัวเราเอง หลังจากเธอเดินจากไป เขายังยืนนิ่งอยู่ตรงกลางห้อง สายตาจ้องมองประตูที่ปิดลง ราวกับทุกความหวังถูกกวาดล้างไปหมด เสียงลมหายใจของเขาหนักขึ้น เหมือนโลกทั้งใบกดทับอก มือของเขาสั่นระริก ทุกความคิดที่เคยมั่นใจ ตอนนี้พังทลายอย่างสิ้นเชิง ข้างนอกห้อง แสงอาทิตย์สาดส่องเข้ามา แต่เขากลับมองไม่เห็นอะไร ความสำเร็จและความสุข กลับกลายเป็นของเธอเพียงผู้เดียว เธอปรากฏตัวอีกครั้ง ราวกับเทพีแห่งชัยชนะ รอยยิ้มมั่นคงของเธอ เจิดจ้าเหนือความมืดที่เขาเคยสร้างขึ้น สายตาเธอสื่อสารชัดเจน ว่าไม่มีอำนาจใดสามารถหยุดเธอได้ เขาพยายามพูดอะไรสักคำ แต่เสียงติดขัด คำพูดทั้งหมดไร้ค่าเมื่อเทียบกับความสำเร็จของเธอ ความภูมิใจที่เคยมี กลายเป็นความอับอายที่ลึกซึ้งที่สุด ทุกฝีเท้าของเธอ เหมือนประกาศชัยชนะให้ทุกคนเห็น ทุกสายตาที่มอง ยืนยันชัดเจนว่าเธอคือผู้ชนะอย่างสมบูรณ์ และเขา ต้องยอมรับว่า ชีวิตที่เคยพยายามควบคุม กลับกลายเป็นความล้มเหลวของตัวเอง ในวินาทีสุดท้าย เขารู้สึกถึงความว่างเปล่า ความเจ็บปวดจากผลกรรมตามทัน และบทเรียนที่ลึกที่สุดของชีวิต ว่าไม่มีใครสามารถพรากความสำเร็จและอิสระ จากผู้ที่มุ่งมั่นต่อสู้เพื่อชีวิตของตัวเอง เธอหันหลัง ก้าวออกจากห้องด้วยความมั่นใจ เสียงก้าวเท้าของเธอ ดังชัดในความทรงจำของเขา และโลกทั้งใบของเธอ สว่างไสวด้วยชัยชนะความสำเร็จ และอิสระที่ไม่มีใครพรากไปได้หลังจากเธอจากไป เขายังคงยืนอยู่ท่ามกลางเงาของความล้มเหลว ทุกอย่างเงียบสนิท เหมือนโลกหยุดหมุนรอบตัวเขา หัวใจเต้นแรงจนแทบแตกออกจากอก ความคิดวนไปวนมา ทุกคำสั่งการบังคับเธอ ทุกการกดดันและคำพูดบุญคุณ ตอนนี้กลับกลายเป็นความล้มเหลวที่กัดกินตัวเอง เหมือนเงาที่ติดตามเขาไม่ปล่อย ในขณะที่เธอเดินออกไป โลกภายนอกเปิดรับเธอด้วยรอยยิ้ม เพื่อนร่วมงานลูกค้าและคนที่เคยไม่สนใจ ตอนนี้ยกย่องเธอ และทุกสายตาที่มอง ยืนยันว่าเธอคือผู้ชนะอย่างแท้จริง เธอหยุดชั่วครู่ หันมองเขาเพียงครั้งเดียว รอยยิ้มของเธอไม่ใช่รอยยิ้มแห่งความแค้น แต่เป็นรอยยิ้มของผู้ที่รู้คุณค่าในตัวเอง และพร้อมจะก้าวไปข้างหน้าด้วยชีวิตใหม่ เขายืนตัวแข็ง ความอับอายและความตระหนักถึงความพังพินาศกลืนกินทุกความคิด ทุกความพยายามที่จะควบคุมเธอ กลับทำให้เขาเจ็บปวดที่สุด และแล้ว เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น เธอได้รับข่าวดีเกี่ยวกับธุรกิจของเธออีกครั้ง รอยยิ้มบนใบหน้าเธอกว้างขึ้น เต็มไปด้วยความมั่นใจและความสุข ขณะที่เขา ยังคงยืนอยู่ท่ามกลางความเงียบและความว่างเปล่า เธอเดินออกไปอย่างสง่างาม แต่ละก้าวชัดเจนเหมือนประกาศชัยชนะ ทุกสิ่งที่เขาควบคุมไม่ได้ ตอนนี้อยู่ในมือของเธอ โลกใบใหม่ของเธอสว่างไสวด้วยอิสระ ความสำเร็จและความภูมิใจ และเขาต้องเรียนรู้ว่าการพยายามควบคุมคนอื่น เพียงทำให้ตัวเองตกอยู่ในความล้มเหลวหลังจากเธอเดินออกไป ห้องยังคงเงียบสนิท เหมือนทุกเสียงถูกกลืนหายไป เขายืนอยู่ตรงกลาง หัวใจเต้นแรงเหมือนจะระเบิด ทุกความคิดที่เคยมั่นใจ กลับกลายเป็นความว่างเปล่า คำว่าบุญคุณที่เขาเคยกล่าว ตอนนี้กลับกลายเป็นเรื่องตลกในใจเขาเอง ข้างนอก แสงแดดส่องสว่าง แต่เขากลับมองไม่เห็นอะไร โลกของเขามืดสนิท ในขณะที่โลกของเธอสว่างไสว เธอกลับมองเขาครั้งสุดท้าย สายตาเย็นชาสื่อความหมายชัดเจน ว่าไม่มีใครสามารถหยุดเธอได้ ทุกความพยายามที่จะกดขี่เธอ ล้วนกลับมาทำลายเขาเอง เสียงก้าวเท้าของเธอ ดังชัดในความทรงจำของเขา เหมือนประกาศชัยชนะที่ไม่มีวันลบเลือน และทุกคนรอบตัวเธอ ยกย่องและชื่นชมเธอ ขณะที่เขา ยืนอยู่เพียงลำพัง ท่ามกลางความว่างเปล่าและความล้มเหลว เขาพยายามพูดอะไรสักคำ แต่ไม่มีเสียงใดออกมา คำพูดทั้งหมดไร้ค่า เมื่อเทียบกับความสำเร็จและอิสระของเธอ ในวินาทีสุดท้าย เขารู้สึกถึงความเจ็บปวดลึกซึ้งที่สุด ทุกการกระทำเพื่อควบคุมและกดขี่ผู้อื่น กลับทำให้ตัวเองพังทลาย และบทเรียนที่เขาได้รับ คือการเข้าใจว่า ชีวิตไม่มีใครควบคุมได้ยกเว้นตัวเอง เธอเดินออกไป โลกทั้งใบสว่างไสวด้วยความสำเร็จ อิสระและความภูมิใจ และเขา ต้องอยู่กับเงาของความล้มเหลว เป็นบทเรียนที่ไม่มีวันลืมหลังจากเธอออกไปจากงาน เขายังคงยืนอยู่ตรงกลางห้อง สายตาไร้จุดหมาย หัวใจเต้นแรงเหมือนกำลังถูกบีบ ทุกความมั่นใจที่เคยมี พังทลายลงราวกับอาคารที่ถล่ม เขาพยายามก้าวไปข้างหน้า แต่ร่างกายเหมือนหนักเกินไป ทุกก้าวเต็มไปด้วยความอับอาย ทุกเสียงรอบตัวเหมือนตอกย้ำความพังพินาศของเขา ข้างนอกแสงแดดส่องสว่าง แต่เขากลับรู้สึกเหมือนอยู่ในความมืด โลกของเธอสว่างไสว เต็มไปด้วยความสำเร็จชื่อเสียงและอิสระ โลกของเขาเหลือเพียงความว่างเปล่าและความเจ็บปวด เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ข้อความจากเพื่อนร่วมงานเก่าของเธอ ข่าวดีเกี่ยวกับธุรกิจที่เธอทำคนเดียว ราวกับย้ำชัดว่า ความสำเร็จทั้งหมดอยู่ในมือเธอ เขานั่งลงช้าๆ มือกุมหัว ความรู้สึกของความพังพินาศและอับอายกัดกินจิตใจ ทุกสิ่งที่เขาเคยคิดว่าควบคุมได้ ตอนนี้กลับกลายเป็นฝันร้ายที่ตามทัน เธอก้าวออกไปจากชีวิตเขา แต่ทุกก้าวเหมือนประกาศชัยชนะ ทุกสายตาที่มองเธอ เต็มไปด้วยความชื่นชมและความตื่นตาตื่นใจ และเขาต้องอยู่กับเงาของความล้มเหลว เป็นบทเรียนแห่งชีวิต ว่าไม่มีใครสามารถพรากอิสระและความสำเร็จจากผู้ที่ต่อสู้เพื่อชีวิตของตัวเองได้ ในที่สุด เขาตระหนักชัดเจนว่า ความพยายามควบคุมและกดขี่ผู้อื่น ไม่ได้สร้างความสำเร็จให้ตัวเอง แต่กลับทำลายชีวิตตัวเองลงอย่างสิ้นเชิงเขานั่งอยู่บนเก้าอี้ตัวเดิม สายตาจ้องมองพื้น ความเงียบในห้องเหมือนกดทับหัวใจ เสียงลมพัดผ่านหน้าต่างทำให้เขารู้สึกหนาวเย็นจนถึงกระดูก เขาคิดย้อนกลับไป ทุกครั้งที่พยายามบังคับและกดดันเธอ ทุกคำพูดเรื่องบุญคุณ ตอนนี้กลับกลายเป็นความเจ็บปวดที่ทวีคูณ เหมือนสิ่งที่เขาทำทั้งหมด ย้อนกลับมากัดกินตัวเอง ข้างนอก ผู้คนพูดถึงเธอด้วยความชื่นชม ทุกคนรู้จักเธอในฐานะผู้หญิงผู้ประสบความสำเร็จ ชีวิตของเธอสดใส เต็มไปด้วยอิสระและความภูมิใจ และเขาต้องยืนอยู่เพียงลำพัง ท่ามกลางความล้มเหลวของตัวเอง เขาพยายามลุกขึ้น แต่เหมือนแรงชีวิตหายไปหมด ทุกก้าวที่พยายามเดิน เต็มไปด้วยความอับอายและความเจ็บปวด เหมือนกำลังเดินผ่านเงามืดของอดีต ทุกความคิดเตือนเขาอย่างชัดเจน ว่าเขาเสียทุกสิ่งไปเพราะความพยายามควบคุมผู้อื่น เธอก้าวออกไปจากชีวิตเขาอย่างมั่นคง แต่ละฝีเท้าเหมือนประกาศชัยชนะ โลกทั้งใบของเธอสว่างไสว เต็มไปด้วยความสำเร็จ และเขา ต้องเรียนรู้บทเรียนอันเจ็บปวดที่สุด ว่าชีวิตไม่มีใครควบคุมได้ นอกจากตัวเราเอง สุดท้าย เขานั่งอยู่เงียบๆ รับรู้ถึงความว่างเปล่า และความจริงที่สุดของชีวิต ว่าไม่มีใครสามารถพรากความสำเร็จ และอิสระจากผู้ที่ต่อสู้เพื่อชีวิตของตัวเองได้ เขานั่งอยู่ในห้องที่เงียบสนิท สายตาจ้องมองไปที่กำแพง ความว่างเปล่ากลืนกินหัวใจ ทุกความพยายามที่จะควบคุมเธอ กลับกลายเป็นเงาที่คอยหลอกหลอนเขา ข้างนอก ผู้คนพูดถึงเธอด้วยความชื่นชม ทุกสายตาที่มองเธอ เต็มไปด้วยความประทับใจและการยอมรับ ชีวิตของเธอสว่างไสว เต็มไปด้วยอิสระและความสำเร็จ เขาพยายามลุกขึ้น แต่เหมือนแรงชีวิตหมดไปแล้ว ทุกก้าวยากลำบาก ทุกความคิดทำให้เขารู้สึกหนักอึ้ง เหมือนเดินผ่านความมืดของอดีตที่เขาสร้างเอง เธอก้าวออกไปจากชีวิตเขา ฝีเท้าของเธอดังก้องในใจเขา ประกาศชัยชนะที่ไม่มีใครพรากไปได้ โลกทั้งใบของเธอสว่างไสว เต็มไปด้วยความภูมิใจและความสำเร็จ และเขาต้องยืนอยู่ท่ามกลางเงาของความล้มเหลว ในที่สุด เขารู้สึกถึงบทเรียนที่เจ็บปวดที่สุด ทุกการกระทำเพื่อบังคับผู้อื่น กลับทำลายตัวเอง และไม่มีทางย้อนกลับได้ ชีวิตของเธอพิสูจน์ให้เห็น ว่าไม่มีใครสามารถพรากความสำเร็จ และอิสระจากผู้ที่ต่อสู้เพื่อชีวิตของตัวเองได้ เธอหันหลังเพียงเล็กน้อย รอยยิ้มมั่นคงปรากฏบนใบหน้า เป็นสัญญาณชัดเจน ว่าชีวิตของเธอไม่ขึ้นอยู่กับใครอีกต่อไป และโลกใหม่ของเธอ เริ่มต้นแล้วอย่างสมบูรณ์วันเวลาผ่านไป ชีวิตของเธอก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ธุรกิจที่เธอสร้างเติบโตและเป็นที่ยอมรับ รอยยิ้มของเธอเต็มไปด้วยความมั่นใจ และความสงบในใจที่เขาไม่มีวันเอาไปได้ เขายังคงอยู่ในบ้านเก่า แต่ละมุมเต็มไปด้วยความทรงจำของความพยายามควบคุมเธอ ทุกสิ่งที่เขาพยายามบังคับ กลับกลายเป็นเงาที่ติดตามเขาไม่ปล่อย ความอับอายและความล้มเหลว กัดกินหัวใจเขาเหมือนไฟร้อน บางครั้งเขาพยายามเรียกหาเธอ แต่สายตาของเขาที่เคยคาดหวังอำนาจ กลับกลายเป็นความว่างเปล่า เขาเริ่มเข้าใจชัดเจน ว่าการกดขี่ใครสักคน ไม่เคยสร้างความสำเร็จให้ตัวเอง เธอก้าวไปในโลกใหม่ เต็มไปด้วยโอกาสความสำเร็จ และคนที่เคารพเธอจริงใจ โลกของเธอสว่างไสว และทุกก้าวของเธอ เต็มไปด้วยอิสระและชัยชนะ เขานั่งเงียบ รับรู้ถึงความจริงอันเจ็บปวดที่สุดของชีวิต ทุกการกระทำเพื่อควบคุมผู้อื่น กลับทำลายตัวเอง และบทเรียนนี้ จะติดอยู่ในใจเขาตลอดไป สุดท้าย เธอหันหลังมองเพียงครั้งเดียว รอยยิ้มมั่นคงปรากฏ บอกชัดเจนว่า ชีวิตของเธอ เป็นของเธอเอง และไม่มีใครสามารถพรากไปได้อีกเวลาผ่านไป ชีวิตของเธอเปล่งประกายเหมือนแสงทอง ทุกโอกาสทุกความสำเร็จ กลายเป็นเครื่องพิสูจน์ว่า เธอไม่จำเป็นต้องขึ้นอยู่กับใคร เขายังคงอยู่เพียงลำพัง บ้านที่เคยเต็มไปด้วยความคาดหวัง กลับกลายเป็นที่ว่างเปล่า ทุกสิ่งที่เขาพยายามควบคุม ตอนนี้พังทลายหมด บางครั้งเขามองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นผู้คนยิ้มและชื่นชมเธอ ความเจ็บปวดไหลเข้ามาเต็มหัวใจ เหมือนเขาต้องจ่ายค่าบาปด้วยชีวิตที่ล้มเหลว เธอก้าวเดินอย่างมั่นคง ฝีเท้าแต่ละก้าวเหมือนประกาศชัยชนะ ทุกสายตาที่มองเธอ เต็มไปด้วยความยกย่อง และเขาต้องอยู่กับความจริงที่เจ็บปวดที่สุด ว่าไม่มีใครสามารถหยุด หรือพรากความสำเร็จจากผู้ที่ต่อสู้เพื่อชีวิตของตัวเองได้ ในที่สุด เขารู้สึกถึงบทเรียนอันแรงกล้า ทุกความพยายามกดขี่หรือควบคุมผู้อื่น กลับทำลายตัวเอง และความผิดพลาดของเขา จะเป็นเครื่องเตือนใจตลอดชีวิต เธอหันมองเพียงเล็กน้อย รอยยิ้มมั่นคงบนใบหน้า บอกชัดเจนว่าโลกนี้เป็นของเธอ และเธอจะก้าวไปข้างหน้า ด้วยอิสระความสำเร็จ และชีวิตที่ไม่มีใครพรากไปได้อีกวันเวลาผ่านไป ชีวิตของเธอเปล่งประกายเหมือนดวงอาทิตย์ ทุกโอกาสทุกความสำเร็จ พิสูจน์ว่าเธอไม่เคยต้องพึ่งพาใคร เขายังคงอยู่เพียงลำพัง บ้านที่เคยเต็มไปด้วยเสียงเรียกร้อง ตอนนี้เงียบสนิท ทุกความพยายามกดขี่หรือควบคุมเธอ กลับกลายเป็นความล้มเหลวที่กัดกินตัวเอง บางครั้งเขามองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นผู้คนยิ้มชื่นชมเธอ หัวใจเขาเจ็บปวดเหมือนถูกแทงด้วยมีด ความภูมิใจที่เคยมี กลับกลายเป็นความอับอายลึกที่สุด เธอก้าวเดินอย่างมั่นคง ทุกฝีเท้าชัดเจนเหมือนประกาศชัยชนะ ทุกสายตาที่มองเธอ เต็มไปด้วยความยกย่องและชื่นชม และเขาต้องเผชิญความจริงที่สุด ว่าไม่มีใครสามารถหยุด หรือพรากความสำเร็จจากผู้ที่ต่อสู้เพื่อชีวิตของตัวเองได้ ในที่สุด เขารับรู้บทเรียนอันแรงกล้า ทุกการพยายามควบคุมผู้อื่น ไม่เคยสร้างความสำเร็จให้ตัวเอง แต่กลับทำลายชีวิตตัวเองลงอย่างสิ้นเชิง เธอหันมองเขาเพียงเล็กน้อย รอยยิ้มมั่นคงบนใบหน้า บอกชัดเจนว่าโลกนี้เป็นของเธอ และเธอจะก้าวไปข้างหน้า ด้วยอิสระความสำเร็จ และชีวิตที่ไม่มีใครพรากไปได้อีกเวลาผ่านไป ชีวิตของเธอเปล่งประกายเหมือนแสงทอง ทุกโอกาสทุกความสำเร็จ พิสูจน์ว่าเธอไม่เคยต้องพึ่งพาใคร เขายังคงอยู่เพียงลำพัง บ้านที่เคยเต็มไปด้วยความคาดหวัง ตอนนี้กลับกลายเป็นที่ว่างเปล่า ทุกสิ่งที่เขาพยายามควบคุม ตอนนี้พังทลายหมด บางครั้งเขามองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นผู้คนชื่นชมเธอ ความเจ็บปวดไหลเข้ามาเต็มหัวใจ เหมือนเขาต้องจ่ายค่าบาปด้วยชีวิตที่ล้มเหลว เธอก้าวเดินอย่างมั่นคง ฝีเท้าแต่ละก้าวเหมือนประกาศชัยชนะ ทุกสายตาที่มองเธอ เต็มไปด้วยความยกย่อง และเขาต้องอยู่กับความจริงที่เจ็บปวดที่สุด ว่าไม่มีใครสามารถพรากความสำเร็จ และอิสระจากผู้ที่ต่อสู้เพื่อชีวิตของตัวเองได้ เขาเริ่มเข้าใจชัดเจน ทุกความพยายามกดขี่หรือควบคุมผู้อื่น กลับทำลายตัวเอง และความผิดพลาดของเขา จะเป็นบทเรียนติดตัวไปตลอดชีวิต สุดท้าย เธอหันมองเขาเพียงครั้งเดียว รอยยิ้มมั่นคงบนใบหน้า บอกชัดเจนว่าโลกนี้เป็นของเธอ และเธอจะก้าวไปข้างหน้า ด้วยอิสระความสำเร็จ และชีวิตที่ไม่มีใครพรากไปได้อีกวันเวลาผ่านไป ชีวิตของเธอก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ธุรกิจที่เธอสร้างเองเติบโตและเป็นที่ยอมรับ รอยยิ้มของเธอเต็มไปด้วยความมั่นใจ และความสงบในใจที่เขาไม่มีวันเอาไปได้ เขายังคงอยู่เพียงลำพัง บ้านที่เคยเต็มไปด้วยเสียงเรียกร้องและความคาดหวัง กลับกลายเป็นเงียบสนิท ทุกความพยายามกดขี่หรือควบคุมเธอ กลับกลายเป็นความล้มเหลวที่กัดกินหัวใจตัวเอง บางครั้งเขามองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นผู้คนชื่นชมและยกย่องเธอ หัวใจเขาเจ็บปวดเหมือนถูกแทงด้วยมีด ความภูมิใจที่เคยมี กลับกลายเป็นความอับอายลึกที่สุด เธอก้าวเดินอย่างมั่นคง ทุกฝีเท้าเหมือนประกาศชัยชนะ ทุกสายตาที่มองเธอ เต็มไปด้วยความชื่นชมและยกย่อง และเขาต้องเผชิญความจริงที่สุด ว่าไม่มีใครสามารถพรากความสำเร็จจากผู้ที่ต่อสู้เพื่อชีวิตของตัวเองได้ เขาเริ่มเข้าใจชัดเจน ทุกความพยายามกดขี่หรือบังคับผู้อื่น กลับทำลายตัวเอง และบทเรียนนี้ จะติดอยู่ในใจเขาตลอดชีวิต สุดท้าย เธอหันมองเขาเพียงเล็กน้อย รอยยิ้มมั่นคงบนใบหน้า บอกชัดเจนว่าโลกนี้เป็นของเธอ และเธอจะก้าวไปข้างหน้า ด้วยอิสระความสำเร็จ และชีวิตที่ไม่มีใครพรากไปได้อีก เธอก้าวออกไปจากบ้านเก่า แต่ละฝีเท้าเต็มไปด้วยความมั่นใจ ทุกสายตาที่มองเธอ เต็มไปด้วยความชื่นชมและการยกย่อง โลกของเธอสว่างไสว เต็มไปด้วยอิสระความสำเร็จ และความภูมิใจที่ไม่มีใครพรากไปได้ เขายังคงอยู่ในบ้าน ความเงียบและความว่างเปล่ากัดกินหัวใจ ทุกสิ่งที่เขาพยายามควบคุม กลับกลายเป็นความล้มเหลวที่ตามทัน ความพยายามกดขี่คนอื่นทำให้เขาเจ็บปวดที่สุด บางครั้งเขามองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นผู้คนยกย่องและชื่นชมเธอ หัวใจเขาเจ็บปวดเหมือนถูกแทงด้วยมีด เขารู้ชัดเจนว่าชีวิตที่เคยพยายามควบคุม กลับเป็นความล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง เธอหันมองเขาเพียงเล็กน้อย รอยยิ้มมั่นคงบนใบหน้า สื่อชัดเจนว่าโลกนี้เป็นของเธอ และเธอจะก้าวไปข้างหน้า ด้วยอิสระความสำเร็จ และชีวิตที่ไม่มีใครพรากไปได้อีก เขานั่งเงียบ รับรู้ถึงบทเรียนแห่งชีวิตที่เจ็บปวดที่สุด ทุกความพยายามที่จะกดขี่และควบคุมผู้อื่น ไม่เคยสร้างความสำเร็จให้ตัวเอง แต่กลับทำลายชีวิตตัวเอง และความล้มเหลวนี้ จะติดอยู่ในใจเขาตลอดไป โลกของเธอสว่างไสว โลกของเขามืดมิด และเรื่องราวนี้ เป็นบทเรียนอันแรงกล้า ของผู้ที่ไม่ยอมแพ้ต่อชีวิต และผู้ที่พยายามควบคุมคนอื่นวันเวลาผ่านไป ชีวิตของเธอก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ธุรกิจที่เธอสร้างเติบโตและเป็นที่ยอมรับ รอยยิ้มของเธอเต็มไปด้วยความมั่นใจ และความสงบในใจที่เขาไม่มีวันเอาไปได้ เขายังคงอยู่เพียงลำพัง บ้านที่เคยเต็มไปด้วยความคาดหวังและเสียงเรียกร้อง กลับกลายเป็นความว่างเปล่า ทุกความพยายามที่จะบังคับหรือกดดันเธอ กลับกลายเป็นความล้มเหลวที่กัดกินหัวใจตัวเอง บางครั้งเขามองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นผู้คนชื่นชมและยกย่องเธอ หัวใจเขาเจ็บปวดเหมือนถูกแทงด้วยมีด ความภูมิใจที่เคยมี กลับกลายเป็นความอับอายลึกที่สุด เธอก้าวเดินอย่างมั่นคง ทุกฝีเท้าเหมือนประกาศชัยชนะ ทุกสายตาที่มองเธอ เต็มไปด้วยความชื่นชมและยกย่อง และเขาต้องเผชิญความจริงที่สุด ว่าไม่มีใครสามารถพรากความสำเร็จ และอิสระจากผู้ที่ต่อสู้เพื่อชีวิตของตัวเองได้ เขาเริ่มเข้าใจชัดเจน ทุกความพยายามกดขี่หรือบังคับผู้อื่น กลับทำลายตัวเอง และบทเรียนนี้ จะติดอยู่ในใจเขาตลอดชีวิต สุดท้าย เธอหันมองเขาเพียงเล็กน้อย รอยยิ้มมั่นคงบนใบหน้า บอกชัดเจนว่าโลกนี้เป็นของเธอ และเธอจะก้าวไปข้างหน้า ด้วยอิสระความสำเร็จ และชีวิตที่ไม่มีใครพรากไปได้อีกวันเวลาผ่านไป ชีวิตของเธอเปล่งประกายอย่างมั่นคง ทุกโอกาสทุกความสำเร็จ เป็นสิ่งพิสูจน์ว่าเธอไม่เคยขึ้นอยู่กับใคร เธอก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ ฝีเท้าแต่ละก้าวเต็มไปด้วยความภูมิใจ ทุกสายตาที่มองเธอ เต็มไปด้วยการยกย่องและชื่นชม โลกทั้งใบของเธอ สว่างไสวด้วยอิสระและชัยชนะ เขายังคงอยู่เพียงลำพัง บ้านที่เคยเต็มไปด้วยเสียงเรียกร้องและความคาดหวัง ตอนนี้กลับเงียบสงัด ทุกความพยายามที่จะบังคับหรือกดดันเธอ กลับกลายเป็นความล้มเหลวที่กัดกินหัวใจตัวเอง บางครั้งเขามองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นผู้คนชื่นชมและยกย่องเธอ หัวใจเขาเจ็บปวดเหมือนถูกแทงด้วยมีด เขาเริ่มเข้าใจบทเรียนชีวิตอันแรงกล้า ว่าไม่มีใครสามารถพรากความสำเร็จและอิสระ จากผู้ที่ต่อสู้เพื่อชีวิตของตัวเองได้ และในวินาทีสุดท้าย เธอหันมองเขาเพียงเล็กน้อย รอยยิ้มมั่นคงปรากฏบนใบหน้า บอกชัดเจนว่าโลกนี้เป็นของเธอ และเธอจะก้าวไปข้างหน้า ด้วยอิสระความสำเร็จ และชีวิตที่ไม่มีใครพรากไปได้อีก เรื่องราวนี้จบลงด้วยความสง่างาม บทเรียนชัดเจน ว่าการต่อสู้เพื่อชีวิตของตัวเอง มีค่ามากกว่าการพยายามควบคุมชีวิตของผู้อื่น